ไม่มีคำไหนจะพูดแล้วครับตอนนี้ นะ แม่ค้าข้าวแกงครับโพสต์บอกขายไม่ได้เลย ตั้งแต่ขายของมานี่แย่สุดๆ ขายไม่ได้เลย เหลือของเพียบเลย ว่าอย่างนั้น เนี่ยฮะข้าวแกงครับโอ้น่ากินนะเนี่ยเห็นแล้วหิว นะเห็นแล้วปวดท้องหิวล่ะ โอ้ยดูดิฮะเหลือแกงเหลือบานเต็มเลยแต่ละถาดแต่ละถาด นะ แม่ทำน่ากินนะเนี่ย นะครับดูสิฮะ โอ้โห เหลือบานขนาดนี้แล้วจะไปขายใครครับเนี่ยจะไปซอฟต์พาวเวอร์ใครได้ไหมเนี่ยนะข้าวแกงนี่ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยนะ เออ โดยเฉพาะไม่ใช่ว่าข้าวแกงหรอกเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดอะนะ เนี่ยอุ้งอิงช่วยมาดูข้าวแกงทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์หน่อย